สวัสดีครับ วันนี้จะมาให้ดูวิธีการแกะกระป๋องนะครับ เป็นกระป๋องกาแฟยี่ห้ออะไรมีทั้งเนสกาแฟและก็เบอร์ดี้ แกะทำให้เป็นหัวแบบนี้นะครับเป็นหัวแบบนี้ มาดูวิธีการแกะกันเลยครับ วิธีการแกะเสร็จแล้วครับ แค่นี้เองง่ายๆเลยนะครับ ใครจะทำสนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่ครับได้มาเป็นกระป๋องกาแฟ
สนใจติดต่อได้ที่คุณอึ่ง
แบบนี้เลยครับ เป็นอลูมิเนียม ใช้มีเครื่องแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นเครื่องโม่นะครับ
เครื่องมือ
เป็นเครื่องโม่ครับ โมดิฟายจากช่างแมวครับ